ปาถืออาวุธพุณละอาวุธพี่เนาะเยเแล้ว้ฮ้ยเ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 ฮ้ยทีมอาวุธระบาดนี่ปาดีโนสบายดีปลาลุงไงยังมันหอมกลับบ้าคือปลาลุงเวลาจิพาลูกๆไปทางไดนี่มัน าปทีพี่น้องไปแก้วไหปกาจิขับรถอีแท็กไปพี่น้องขังนึงกาพังไปแล้วข้ามากเนที่รถจักราทอย่าพาอย่าพาวอย่าพาวจิไปไปน้ำดีบ่ามาทั้งกดี่กอน่บห้าเขียบะจ้าอันก็าเียเพื่อนน่ะพี่น้องโหีพอเป็นเหตุยังไง เฮ้ยกำลังแป้งจักเพิ่นอยู่พี่น้อยเก็บเท่าแม่เพิ่นบอกเง้ยเอาไปรับคำสั่งจากขอแม่พี่น้องไปไปเอาไม้เนี่ยรถจักรรถไทยกับพังไปแล้วไม่ได้ไปลงลงลงนานชงซื้อไม้ไม่หนังชุดไม่ได้เนี่ยนั่งไป็นที่นีเปลือนไปเลยมากยุ่ยชุดนี่นะ มาเกียวไรมีียงปัดลงมีียงปัดลงเลยเอาตีนนี่ปัดสุดเพนอ่ะนะเต็มสุดเลยส่งยพอดีบัดนี้บนใหญ่บนน้อยพอดีอัพเลยใส่เนยเสียกระต่ายและบิดเพลนอ่ะจแพงนี่อันนี่บส้ใ รถไทยพังพี่น้องขดๆน้เรไีถไทยพังแล้วได้ไปได้ไปเลยอดีได้ไปหาบลกูชเนี่ยนียับลีก็บลีกอำยาครัเอา้เชอกันไว้แล้วเชกัไปไหนไว้ โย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 อาเปียบมันทิ้ยาได้ขับคือหักแค่นั้นเลยเออนี่บอกเด้อพ่องเผาเตืยงเบิ้งเด้อรถ่แทรกกรพังก่อนสิผ้าไปเลยพี่น้องเด้อสิผ้าเบิ้งเอาอีปัดลงกนี่นี่ ตัดลงด้เลื่อง่องลูกเด้อําพยานถืออาบุธเนยเออเออได้ยุอะพอไม่พอเป็นตลอดจิบอ่ได้ยุนะนคั่ง Bắt cân bà măng đúng không? khi là thay này Lật thay hao cả xôm xôm thì nó Hãy

เดี๋ยวบายบายสิไปใสาไมเออไปเอาไม้ปาดคอสะผ้าสิ่งไงพี่น้องเลยห่วยๆอย่าพ้าผ่านเลยผ่านเลยฮันด้าเอาไปน้ำพับป่ะติดตามสิเออไป บายๆสิไปเอาใหม่อยู่ในบ้านพี่น้องมาไหว้เห็ดเตียงมืองานมาไหว้แห้งและเห็ดประตูเห็ดถั่วเห็ดห้าวและในไท่นะจ๊ะอือยังพวกเรายังกัะดาษวาวยังเลย ยานเอกให้ไพ่เนยไปแล้วยานิเอกให้ไพ่เออยานิเอกให้คำพองโอ้ยเป็นห่วงคำพองอีกเออชนเนอชนเนอยาเฮ็ดจุกเออมาเถอเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเอา อยู่บันน้ำมงไงผู้เล่ห์เกาะชิงเด้อวะสานจุะถุกสาวไพพี่น้องเลยขึ้นมาหาดองดองๆเธอเนี่ยโซฟ์ของเราคือเบาดาวบันนาเนีไปมาหอดบันนาโมงเลยพี่น้องเลยสาธุ Xe mun nào. mẹ các bạn nằm Honda có mà nằm mụ đấy, Ờ. Ừ. เถ้การกระกราน คนละบบนนี้ี่น้องเอ้ยนี่แหละสินเท้ามาเอาไึ้งใหม่ไพ่นี่แหละป๊าเถอะตะลันของเข้าบ่ตะนีนของเขาบ่เด้ทางลุ่มเลยฮะด้วยอไร อ้าคนทำไมเด็กๆเอาไม่เพิ่อเอาเียก่จะใ้ก็เอาบ่ะห้ก็เอาบ่สาวใครบ่องรองเอาบ่องเาเบิ่งกันอืมเอ้าคนทำไมเด็กๆได้อยู่ปรเดบ่บ่ได้ได้ได้ยะาช่วยกันมึงดูกันคำพอง โอ้เก่งนะเว้ยช่วยก็โค้กากับอ้าไงเช็ดเลยมาได้กับบอาบ้าเบ่งเห็ดสาามสมาธตายตายต้นไมดอกับนออีนดอกก็ทำมันแก่มันด่า้เป็นเ็ดหวมันใช้ไ

องมของพี no ่น to ้องเราไปจกได้ละเชียนชั้น่ไหมตาะไรกาเจ้าอยู่บ้างงามเรลยเนาะเราบวเราบอยคายเาจะได้เบนี้ยู่ัาจกได้แบบนี้ชั้น่ไหมเรเสียตันี้เอาไว้บ้างิเราจะขายได้ของกจะขายได้เราอีจะไส่งนี่เนาะเไไหน เออมันนานดิอันหักของเตี้ยพวกก็ท้านี่เตี้ยหักก่อนลากมาตี้ของท้าอย่าตัวเออเอาแบบไรส่งนะให้แล้วเลยล่าที่ท้าได้แบบไรหักของเตี้ยตันนี้ท้าอันนี้ของเจ้าเลยนะฮะของลาเบิด์ตนะเออจากเราบุคลายแกเอาไหมเขาเบิ่งตมีซื้อเราจะได้ส่งได้โวอันต้นนี้นะบุคลายแต่ชอกอันนี้คลายใครอยากได้นั่นครับ่็ได้เลยนะที่นี่เนาะ เออมันหดักมัดของเตี้ยย่านมจะได้แบบนี้ในชั้นใแบบนี้อา้ยขายได้บ้างในราคาเอ้า่ยขาื่อขายจ่ายเลยอันนี้แม่จ่ายก่อนก็ได้ขนวนะเช้าเช้าขนวยนะขนวให้เอที่ผ่านไปแล้วของนไทยเช้า่่นได้ อันนี oh. mm ้ไ hmm. ด้ไหมหยื้ออันนี้ขั้นได้กับหมดอัน right. นี right. ้ก็ไม่ทราบกันอัน right. นี right. ้ได้แม่อันนี้เนาะอื้มอื้ออื้ออันนี้เนาะมาเรื่องเอาไว้ขั้นยังได้บ่ก็ยังได้ใช้ช้านให้ใช้บินนะตยวนี้งานเลยไช่ใช่ตัวไรงามนะตัวไรงามตัวนี้ตัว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 บบุคายนะ เออตัวผู้ขายเหมือนอยางนี้นาอะไรขันอยากได้เลยสิชานหายอืมเบ่งด้วยไหมงเราตอบดูชานเราเพิ่งโดนมือชงมือกระไดถ้าเอาตัวนี้แบบนี้บอกอันนี้ขายเท่าเลนี่ถ้านเมนซานเลยนะครับแต่ชงไมกั้นอะไรหนวดเลยสาวเนี่ยเออซานหายในด้หนใบหนึ่งเมื่อฝุ่นเลยชานอีกหน่ยนึ่งใบเอาแบบนี้เด้อเออเอาสามนี้เนาะเนอยใหญ่สามนี้บ้างเออซานนั่นแหละเออใส่ไปไปจ่าย แม่ลบบอกให้คูเด้อจะทำอไากนตอนจากได้ผมตัต no ok> 네 um, uh ่่เอาไปเลยาวัไปใช่เขียดเลยไปขายคบ่ไปจับนน้มเลยานอาพันมีจะพันในบอลษลอ่แล้วประกาศนฮพี่น้องโบแมนบ้านกำพงกำโพงเสียแหละเนยเฮ้ เวนเฮือนเสี่ยวเพิ่นผู้เข้าเลยอันเฮือนใกล้กันเนาะเฮ้ยปลาตีนเข้าบ่อยากเห็นดิเพิ่นเอาโลโลอีออเคยหากพก็บ่เห็นของม่หน่วยกุ๊ใส่เสียสเือได้อือผู้กพองบ่ได้อีหยัง เออเตียงบัเพาะค่ะ่พนโอ้ยเตียงรีตะกระแตนคักเลยฮะมอทำผ้าผมมเปล่รอาผ้าก็ได้วาสีหลับหลอฮะก้อมยูนิเซอร์นะกอมยูนิ่อไป <ส>เธอพี่นอะ้ยเต็มลำรุดแหละฮะมันเป็นมัลกยไปเน่อยะอนี่เชียรเอาเมื่อเบิดอยู่ตัวเ่มันตายกับตองอาตัวเลนมันปเป็นตเอากับเผาเลยเขาเผาเห็ดตุดดบห,ตหน่อยให้เนยอยูอยอยบ่ อายุเทียงหน้าหน่อยนเลยยังพี่หรอยังพี่หรอสิ้นเพมามันอันนึงอืมผาเขาผาเขาไม่ยเต้นแล้วไหวแต่ท่าาใอ้มือนเหมือนันอืมอืม tí ra cái tên nữa ừ. Ngào nó trong ao lúc nào trong áo được nhao hết nhao hết nha hết nhao hết nhao hết hết nhao ไปนช่วยขั้นคนบบบนี้แม่พี่น้องเอ้ยโอเคจะขอจุกขีไว้เพียงสมิเดอร์พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ขมคำพ่ดมาชมเดลยซอยทำแม่คุณก่อนคำพองเมื่อได้พองเนื้อไงไรเฮ้ยมีหมูเหยียเนอเนื้อบ้านคำพอง บ้านเพิ่นเฮาไดย้ยานแต่เพิ่อนลงเพิ่นเสียนแหละไปแล้วเพื่อผูกเพื่อนข้าวเ,เปล่นเชยนั่นาหน้นาหน้าขอบคุณพ,พี่น้องหลายที่เข้ามาเบิ่งมาซมบ๊ายบายลงเนยได้ของใหม่ส่งนู่นหะไปบายบ๊าย,ยาบาย,บาย,บาย,บายดูคุณพองไปสิเม,มื่อปาลาเลยใดนี่ปาลาเถอะซอย มุนซอยช่วยจะไปหาเขียดนะหาเขียดกู้มือแล้วเฮ้ยเออให้กุญชลอยไว้นี่เอาเออเอาเอาไปเห็ดจะเห็ดเทียนหน่อยเฮาไปเห็ดบัวเห็ดข้าวอืมโอ้คิดว่าไม่ใช่ปลาอะไรกระไรเติบอยู่โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง

กินกินบางเดียวเบดข้อเฮือนเลยบ่ะเป็นมุบวันในมุงในมุโอ้ยตอมันกังมุดดิแกลูกนิดนะห้าแบกมือเชื่อายไปแต่หน้าพอเพิ่งนะได้วม่ไห้ทั้งาเิแลลำ